สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนะครับช่างบ๊อบ ซ่อมดัมซิ่งครับวันนี้จะพาเพื่อนมาดูเจ้า ฮีโน่นะครับตัวนี้ติดลมครับและเพลาข้างขาดครับวันนี้ทีมงานเราก็ได้มาถอดเปลี่ยนเพลาข้างเรียบร้อยครับอันนี้ก็จะลากรถขึ้นนะครับ นี่ครับมีฟอร์ดอยู่หน้าครับมีรถคีบอยู่หลังครับแล้วก็โง่อยู่กลางครับ เดี๋ยวครับพาเพื่อนมาลุ้นกันครับ นี่ครับเอาแล้วครับโอ้เรียบร้อยครับไปได้แล้วครับ โอ้ อะไร <laughs> รถคีบเบรกไม่ทันครับไม่ได้ดูช็อตเด็ดนะเมื่อกี้ เอาเลย เอาแล้วครับเรียบร้อยครับโอ้ นี่ครับดูหลุมครับ ก็ลึกเหมือนกันครับ แต่ว่ารถแรงครับ ทีมงานนี้ครับ
โอ้หัวหน้าตู้เลยซ่อมด้วยเลย แล้วไปเอาต้มเป็ดไป
เบอร์30ครับขึ้นได้แล้วครับพี่น้อง ก็นี่ครับวันนี้เราก็มา ถอดล้างเฟืองท้ายข้างในครับแล้วก็ใส่เพลาข้างเรียบร้อยนะครับนี่ก็รถก็ขึ้นได้แล้วครับ อยู่กับนี่ครับทีมงานของป๋าทุมนะครับ ผู้ใหญ่ทุมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ